ว่าถ้าพี่หม่ำดูแล้ว happy ก็ผมก็ดีใจ
สุด
เร่งเสียง
ครับ
สุดสุดกับ
นึงเร่งเสียง
happy แล้วสุดกว่า happy
เพิ่ม volume
จริงๆมันเป็นตามที่เมื่อกี้พูดไหมครับว่า ดีลกันในวงเล่า
<laughs>
โอ้โหหัวเราะดัง เมื่อกี้พูดเบา
เป็นมุกครับเป็นมุก
เละ ครับเป็นเขาก็หยอกกันเล่นกันก็ตามภาษาครับ
อันจริงๆมันเริ่มมาจากพี่หม่ำไปถึงพี่วิศิษฎ์ยังไง
ก็ไปขายเลยขายก็ดูเลย
ไปมอมเหล้าเขาใช่ไหมพี่
ใช่ไม่ใช่เป็นนักไปขายงานเขาดูเขาก็ชอบ เขาชอบแล้วเขาไปตัดมาให้ดู ไปตัดหนังฝรั่งมาเอาเพลงเขาชุมทองมาใส่ผมก็ดูเลยเออนี่เขาสนใจนึกตอนแรกนึกว่าพี่วิศิษฎ์ไม่สนใจแล้วไง เพราะตั้งแต่เมื่อเหลือฉายมันจะเหลือไป ปิดกล้องไปเขาก็ไม่โทรมาไม่อะไรแสดงว่าเขาคงไม่สนใจหนังผมแล้วมั้ง
อะไรที่ทำให้พี่วิศิษฎ์สนใจโปรเจกต์นี้ครับ
ก็พอพี่หม่ำเล่าให้ฟังก็ จริงๆชอบอยู่แล้วก็ชอบหนังบู๊หนังแอคชั่นเก่าๆนะครับพอพี่หม่ำเล่าให้ฟัง ก็ชอบแต่ว่าไม่จริงๆเอาจริงๆคือไม่กล้าทำเพราะมันเป็นหนังพี่หม่ำจริงๆพี่หม่ำแกกำกับเองมาตลอดเราก็กลัวจะทำให้หนังแกไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่ค่อยกล้าเพียงแต่ว่าอยากเห็น ก็เลยเอาลองตัดแล้วก็ลองไปเสนอทาง Netflix ปรากฏว่าเขาซื้อเลยอะครับ
อืม
แสดงว่าในเรื่องนี้คือพี่หม่ำเป็นนักแสดงอย่างเดียว
เป็น
เออ
creator ครับ
ครับ
creator และเป็นผู้กำกับคือพี่
ครับ
เป็นโปรดิวเซอร์และ creator เป็นทำในนามบั้งไฟฟิล์มอะครับ
ครับ
ความท้าทายของเรื่องนี้คืออะไรครับ
ผมว่าถ้าให้นึกถึงหนังนะมันเป็นเหมือนเอาแหยม มาใส่กับฟ้าทลายโจรนะ
ใช่ใช่สีสันนะ
ถ้าลองคิดดีๆนะนี่ก็ต้องเป็นพี่วิศิษฎ์ถ้าไม่ใช่พี่วิศิษฎ์ไม่เอาไม่ทำ พับเลยหนังเรื่องนี้พอดีแกไปขายแล้วว่า Netflix เขาซื้อ
เออ
เอ้าแล้วยังไม่ได้มีบทไม่มีเรื่องย่ออะไรเลยเขาซื้อแล้วเหรอ
มันก็ใจง่ายขนาดนั้น
งงมากเลย
งงนี่ก็งงดิ แล้วก็นั่งโมโหก็แบบว่าโทรพี่หม่ำผมเอาหนังไปเสนอ Netflix สองเรื่องเขาไม่ซื้อเขาซื้อหนังพี่หม่ำคนเดียวเลย
เจ็บใจเจ็บใจ
ใช่
อืม
อันนี้ก็เลยทำให้ Netflix ดู
ครับ
พี่วิศิษฎ์ก็เลยทำให้ดูว่าทำอย่างนี้ได้
ครับก็คือพอดีลองเอาไปขายดูอะครับแล้วก็ เขาคือผมเชื่อว่าเขาซื้อเพราะพี่หม่ำ เพราะพี่หม่ำอยากทำหนังแนวนี้เขาอยากเห็น
เออ
แล้วก็โอเคพี่หม่ำผมก็ยังบอกพี่หม่ำว่า พี่หม่ำกำกับเองเถอะเดี๋ยวผมช่วย produce ไม่ยอมไม่ยอม
เมื่อผม มือไม่ถึงผมรู้แล้วรู้ตัวเองส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังตลกเฮฮาไงถ้าหนังแบบนี้ฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้ผมก็โอ้โหต้องพี่วิศิษฎ์ ถ้าพี่วิศิษฎ์ปฏิเสธปั๊บก็คงจะหยุดพับเลย
คือลายเส้นของพี่วิศิษฎ์เขาจะเป็นแบบสีจัดๆไงคะแล้วมันจะไม่ค่อยมีในตลาดเพราะที่เราเห็นทั่วๆไปอ่ะแล้วพอได้ทำแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่
อืม อืม อืม
ใหม่แบบสำหรับคนดูในยุคนี้อะค่ะแล้วความย่ำคือ CG ด้วยนะพี่อำนาจว่าค่ะมันรายละเอียดมันเยอะ
ใช่
อ่ะอย่าง cast นักแสดงเป็นยังไงบ้างครับผม
นักแสดงตอนยังไม่มีบทเนี่ยผมคิดถึงอินิกกี้ก่อนคนแรกแล้วคนที่สองคือบ่าววี
ดาวีอ่ะ
บ่าววีต้องเป็นประกบกับผมเราจะเป็นคู่ปรับ แล้ว พอนัดมิเลียมาพอนัดมาก็เริ่มรู้ทุกอันแต่ว่ามันมีสองคนแล้วนี่แค่ไม่ทุกคนทุกคนมาก็เริ่มเข้าใจหมดแล้วว่าเออถูกต้องถูกต้องถูกต้องใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วความบังเอิญของเรื่องเนี้ยคือแต่ละคนถึงแม้ว่าจะแบบต้องพูดสำเนียงใต้อะแต่ทุกคนก็แบบทำการบ้านมาอย่างดีแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มีความเป็นใต้กันโดยแบบ
อืม อ่า
เชื่อมโยง
โดยบังเอิญเชื่อมโยงอย่างคุณพ่อเป็นคนใต้บ้างแบบอะไรอย่างเงี้ยถึงเนาะคุณแม่เป็นคนใต้อะไรอย่างเงี้ยพอดีพอดิบพอ
ใช่
ครับ
ดีแล้วพี่แหม่มยังตกใจเลยว่านัทอะเป็นฝรั่งลูกครึ่งอะ
เออ
เอามาแบบมาเล่นเรื่องนี้ได้ยังไง
เอามาทำไมผมยังนึกอายตัวเองนะเฮ้ย
เพราะพี่เขาไม่รู้
เอามาทำไมแค่แบงค์คนเดียวนะก็จะหนักอกหนักใจอยู่แล้ว
อีสานแบงค์อีสาน
เออเป็นคนขอนแก่นไงเรารู้อยู่เป็นคนขอนแก่นไงเรารู้อยู่แล้วไงแล้วเอานัดมาอีกตายตายตายต้องมานั่งเป็นห่วงอีกสองคนพี่มัม
ใช่
นัดก็เป็นคนทุ่งสง
ใช
ใช่เขาลองที่ฮกเวเบไง
พูด่ใต้โคตรชัดเลยเขาบอกเอ้าเหรอ
ชัดสุด ชัดสุดในเรื่องนี้
ชัดสุดชัดสุดในเรื่องเลยล่ะ
ใช่แบบแล้วที่เรื่องนี้แบบนครศรีธรรมราชแล้วคนทุ่งสงด้วยแล้วคุณแม่นะก็เป็นคนนครศรีธรรมราชและทุ่งสงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบังเอิญพอดี
อืม อืม
จริงๆทั้งเรื่องมันจะใต้จ๋าไปเลยไหมหรือว่ามันจะเป็นใต้กลาง
Destiny เป็นสำเนียงค่ะสำเนียงใต้
ตอนแรกทางเนี่ยที่เขาก็ว่าทำไมต้องพูดใต้ ผมก็บอกว่าเป็นเสน่ห์ทำไมไม่พูดภาษากลางล่ะไม่เอา ผมไม่เอา ผมจะเอานี้ ผมอยากเห็นหนังภาษาใต้เรื่องนี้อยากเห็นเนี่ย ให้มันเสน่ห์ของมันอยู่ตรงภาษานี่แหละ เพราะมันไม่มีใครเล่าแอคชั่นแบบนี้ไม่มีใครเล่าเป็นภาษาใต้ ก็เหมือนสมัยก่อน22 ปี 21 22 ปีที่แล้วแย้มใครกล้าพูดภาษาอีสาน
อืม
เหมือนกันผมว่าเหมือนกัน
อันนี้จริงพี่หม่ำพูดได้เหรอครับเพราะพี่หม่ำเป็นคนอีสาน
ผมก็เคยไปอยู่ใต้มาหลายปีแต่พูดได้ประมาณสัก50-60%นี่แหละก็มาเรียนในกองนี่แหละ นัดก็บอกบ้างแล้วก็น้องฝันก็บอกว่าในกองหน้าเซต ก็จับสำเนียงจับใจความมาแต่พยายามพูดทีละประโยคประโยคนะอย่าพูดต่อกันยาวๆเราเพี้ยน
กลับหน้ากลับหลังหมด
ไม่ใช่ทองแดงเราทองไม่ใช่ทองแดงเราทองม้วนเลยตอนนี้
ตีลังกา ม้วน
อ่ะแล้วใคร take เยอะสุดภาษาใต้
น่าจะเป็นผมนี่แหละครับ
โอ้ ยไม่
เออดีดีสารภาพมาก็ดี
นะ
ไม่เพราะพอแบบว่าเราคุ้นชินกับภาษาอีสานมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วพอมีการพูดภาษาใต้เข้ามาเราก็จะมีความแบบ มึนงงในเรื่องของเมโลดี้อย่างที่พี่นัทบอกเพราะภาษาแต่ละภาษามันก็จะมีเมโลดี้มีโทนของมัน
ค่ะ เป็นโน้ตน่ะโน้ต ใช่
แล้วก็เพี้ยนไปเลยคราวนี้เป็นทองม้วน
อืม
แต่
ไม่ใช่ทองแดง
ก็ได้พี่ฝันช่วยก็เยอะครับแล้วก็ได้แบบทางพี่นัทแล้วก็พี่ๆทุกคนที่อยู่ในกองแต่ละคนก็คอยช่วยปรับเรื่องสำเนียงให้มันเข้าตรงกลางให้ได้มากที่สุด
ลูกสาวก็เก่งนะเนี่ย
พี่วิสิต
ขอบคุณค่ะ
มาทางนี้หน่อยนี่เขาทำการบ้านมาอย่างดีแบบเป็นคนตั้งใจมากคือตั้งใจทุกคนแหละค่ะแต่ว่าลูกสาวพอดีได้ใกล้ชิดที่สุดเขาก็จะแบบ
ถ่ายทอด
นั่งท่องนั่งแบบโอ้โหเขาซีเรียสแบบสุดๆแต่ว่าพอถึงเวลาปุ๊บเขาทำได้ดีเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พี่ทำไงบ้างต้องพูดสำเนียงพ่อกับแม่ให้ได้
ก็ด้วยความที่ว่าคือคุณแม่หนูเป็นคนสุราษฎร์แล้วคือสำเนียงสุราษฎร์กับนครก็ไม่เหมือนกันแล้วความที่หนูมาอยู่กรุงเทพประมาณนึงเลยอะค่ะทำให้เรื่องของหูหรือว่าลิ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ไปใต้ทั้งหมดแต่ว่าพอได้เข้ามาทำงานก็จะมีการอัดส่งคลิปกับครูเสมอครูพี่ฝันใช่ค่ะแล้วก็พอมาหน้ากองก็คือโชคดีมากคือจะได้พี่นัทกับพี่เบ่าวีคอยเกลาทุกคำทุกประโยคให้เสมอเลยแล้วก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องสำเนียงอะค่ะ
ทำกันบ้าน
คือสำเนียงบางทีสำเนียงเราได้ แต่เวลาเราพูดออกมา มันยังไม่เป็นธรรมชาติของคนใต้ที่เขาพูดกันจริงๆ แต่ว่าได้พี่นัทเนี่ยแหละที่จะได้แบบ ทุกเกือบทุกฉากเลยค่ะที่จะเกลาให้หมดแล้วก็ปรับรูปประโยคของตัวบทเนี่ยให้มันเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นมนุษย์มากขึ้น
เป็นภาษาพูดมากขึ้น
ใช่ก็เลยแบบขอบคุณแบบพี่ๆทุกคนขอบคุณพี่นัทมากค่ะที่คอยช่วย
ยินดีค่ะยินดีเพราะว่ามันอดไม่ได้จริงๆอะเพราะถ้าแบบนิดนึงเราจะแบบแหมเขาเล่นกันผันนี้มันไม่ได้มันต้องทนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพี้ยนเพี้ยน อืม เนี่ย
แล้วที่พี่วิสิตยากมาเพราะตัวมันเป็นใต้หมดทั้งเรื่องถ้าคนไหนสำเนียงมันไม่ดูแบบ
อ่า
continue มันต้องยังไงอ่ะ
ก็ต้อง take แล้วก็มี ก็คือบอกกับโค้ชว่าถ้าอันไหนไม่ชัดก็ take เลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอันไหน
ใช่ไงมันยากกับการกำกับไหมถ้ามันเป็นภาษาท้องถิ่นทั้งเรื่องอย่างเงี้ย
ก็ยากอยู่ครับแต่ว่าบังเอิญมันเป็นความต้องการของพี่หม่ำ ก็ <laughs> แล้วเวลาพี่หม่ำลำบากตรงภาษาเนี่ยก็จะบอกว่าก็สมน้ำหน้าแล้ว <laughs> เลือกเอง
อ๋อพี่หม่ำก็เหมือนกัน
มีเหมือนกัน
โอ้ยตัวดี
มันมีเหมือนกันบางทีมันพูดรัวๆไง
พูดไปพูดมานี่ไปออกอีสานเลย
ใช่
พอปุ๊บเบลนไปอ้าวไปออกอี
ออกออกนู่นแหละยโสแล้ว
กภาค ใช่แต่ว่า
ของแบงค์นี่ออกสุพรรณ
อืม
ใช่
ไปเพี้ยนไปสุพรรณ
ไปเหนอ
น้องนินนิดนึงนะคะเพราะว่าขี่ม้าเก่งมากเห็นตัวเล็กขี่ม้าอธิบาย
อ่ะน้องนินน้องนินมา
น้องดินมา
นิดนึงอยากให้น้อง
น้องนินมา
เป็นแบบแล้วก็มีอุบัติเหตุด้วยอะไรด้วยแต่ว่ายังเก่งถือว่าแบบว่านางรอดมาได้
โอ้ย
อยู่ข้างบนดีกว่า
เออใช่
ตกมาด้วย
เอออยู่ข้างบนดีกว่าอืม
มา
เป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวถามน้องน้องใหม่เรานิดนึง
เป็นไงบ้างของเรามันมีปัญหาตรงไหนในเรื่องนี้
เออก็มีม้าเนี่ยแหละค่ะตกม้า action ใช่แล้วก็กระดูกหักไป
แอคชั่นด้วย
อืมก็เลย
35ท่อนเท่านั้นเองล้อเล่น <laughs> แต่ว่าเก่งเก่งมากค่ะต้องแบบ
ใช่ <laughs> เออ
ไม่เคยขี่ม้าแล้ว
ควบคุม
ไม่เคยขี่ม้ามาก่อน
ก็ ขี่ครั้งแรก
ใช่
คือไม่เคยยิงปืนไม่เคยขี่ม้าโดนทุกอย่างเรื่อง
<laughs> ไม่มีเลย
แต่ว่าเท่มากนะคะเรื่องนี้ต้องดูแต่ละคน
นี้
character แบบว่าค่อนข้างจะแบบแตกต่างกันอย่างชัดเจนมันมีความคลาสซี่
น้องปอน น้องปอนนี่มืออาชีพ
มันมีความสนุกใช่ใช่แล้วทางนี้
มืออาชีพทาง แอคชั่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่อนข้าง มีแต่แบบว่าตอนมา cast เราบอกพี่เอากล้ามใหญ่กว่านี้ไหมบอกพอแล้ว <laughs> ใหญ่มากแล้ว
จะมาพี่
อึดอัด เดี๋ยวผมไปฟิตมาให้อะไรเงี้ย ตั้งใจมากครับ
พี่บ่าววีก็คอนเสิร์ตก็ประมาณเดือนประมาณ35โชว์ก็สามารถมาเล่นให้พวกเราได้เก่งที่สุด
นี่
นี่วันนี้ก็
เลย
cancel งานเพื่อ
มาจาก
ใช่
มา
ไหนพี่
ในงานนะ
คือเล่นอยู่เกาะพะงันครับ
แล้วต้องเอาเรือ
นั่งสปีดโบ๊ทขึ้นมาไปขึ้นเครื่องที่เกาะสมุย
มารับ
แล้วก็นั่งจากเกาะสมุยมานี่
เห็นไหมพี่เขางานเขาไม่
เพื่อมานี่
เรา
รู้สึก
เยอะ
จะจริง
ไงบ้างที่พี่หม่ำเขาจิ้มเลือกเรามาตั้งแต่แรกแต่เราติดงาน
จริงครับผมบอกพี่หม่ำว่าพี่หม่ำคิวไม่ได้แน่เลย มึงต้องได้เลย พี่หม่ำบอกมึงต้องได้
ใช่
เลยผมมาทำได้นะพี่นะ
ใช่กูแรกมานั่นแหละ
แล้วดราม่าก็อย่างนี้เลยเนี่ยเรื่องนี้แบบว่าครบรสจริงๆทุกคนจะได้เห็นอะไรที่แตกต่างจากกับที่พวกได้เจอมาก่อนใช่อยากให้ดูกัน เยอะๆนะคะ
แล้วสำหรับในมุมเหมือนแบบลูกหลานคนใต้คนปักใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาเห็น element ที่มันเกี่ยวกับแบบ ครอบครัว เชื้อสายวงศ์ตระกูลภูมิลำเนาเราเองอยู่ในภาพยนตร์มันรู้สึกยังไงเพราะว่าอย่างคอนเทนต์ช่วงนี้มันก็จะอีสานมาแรงมากแต่คราวนี้มันแบบบิดมาเรื่องแบบภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ถ้าสำหรับส่วนตัวนัทนะคือนัทลูกหลานใต้แน่นอนแท้ๆนัทก็ภาคภูมิใจแล้วก็ถือว่าตัวเองโชคดีมากๆที่ได้มีโอกาสได้รับโอกาสดีๆแบบนี้นะมาถ่ายทอดอย่างน้อยเนี่ยก็มันเหมือนว่า คือจริงๆทุกภาคทุกที่อะมันก็มีศิลปวัฒนธรรมที่ดีมีความมี unique ของตัวเองอยู่แล้วอะแต่รอบนี้เนี่ย การนำการสำเนียงใต้หรือพื้นเพของคนใต้นำมาถ่ายทอดในรูปแบบแบบแอคชั่นแบบนี้เนี่ยนัทว่ามันกลมกลืนเนี่ยมันเหมาะสมมันดูแล้วมันลงตัวด้วยความเท่ว่าความใต้เขามีความดุดันมันมีเรื่องของความแบบ นักเลงอะไรตรงเนี้ยมันก็เลยได้ดึงสิ่งตรงนี้ออกมาแล้วมันก็ทำออกมาได้สวยงามจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองดูนะว่ามันสนุกเกินความคาดหมายแน่นอน
นักเลง
ค่ะ
ให้พี่หม่ำ
รวบตึงให้เลย
เน้นย้ำค่ะพี่หม่ำ
พี่หม่ำค่ะเชิญค่ะ
เป็นความร่วมมือครั้งแรกครั้งต่อไป
คือ
พี่หม่ำพูดเป็นภาษาใต้ได้ไหมอ่ะ
ก็ต้องร่วมมือกันอีก
เออ
ฝากเป็นภาษาใต้
เออ ได้ได้
พี่นัทฟังอยู่นะ
เออ
พี่มาลง
พี่นัทฟังอยู่นะ
เข่างับกรับกรับ
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
เอาใต้จริงๆไม่ใช่ใต้ยโสเอาใต้จริงๆ
ห้อยชัดเลยพี่ห้อยชัดเลย
เออ มันก็เป็นบางประโยคที่เราแลกไม่ได้ เราต้องแล่งช้าๆลงให้มันรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนคนใต้จริงๆ
เป๊ะ
คือ บางทีมันกระซับซ้อนหมดเราเป็นคนอีสานนะ
เนี่ยถูกต้องหมดเลยนี่
เออนะใช่ครับก็ได้ได้นัดเป็นคนซ่อน
ตรงลงต่ำๆวันนี้ถูกแล้ว
ก็ค่อยๆฝึกไปทีละหน่อยก็ต้องบทด้วยก็ต้องสำเนียงด้วย บางทีก็เดินไปถามวีมั่งเดินไปถามน้องฝันมั่งเอ๊ะพี่ออกสำเนียงถูกหรือเปล่าชัดแล้วพี่ขอต่ำลงอีกนิดนึง อันนี้ขอสูงอีกนิดนึง อย่างมึงไม่ใช่มึงนะมึง
เออมึง
ถ้าบอกว่ามึงนี่ไม่ใช่ มึงมึงมึงไม่ได้ต้องมึง เห็นไหมนี่ง่ายๆ
มึงแล้ว
เออมึงแล้ว
มันละมันไม่หงายเลยมันไม่หงายเลย
มึง มึง มึงมึงเออมึงมึงแล้วมึงไม่ใช่ อันนี้ง่ายๆเลย
งึงงง
ใช่สู้สู้
สู้แปลว่าเธอ
เออสู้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 สู
โบสู้โบสู้
ถ้าสูออกคำว่าสูปั๊บภาษาอีสานทันทีเลยแต่ถ้า
ซุ่มซูอ่ะ
สูซุ่มสู แต่ภาษาใต้สู้ออกเสียงออกวอแหวนด้วยนะสู้สู้ออกวอแหวนด้วยสู้
สู้สู้
สู้
เป็นเหมือนสอเสือสระอูและวอแหวน
วอแหวนกรัน
อืมสู้สู้
สู้ ฝากหนังแล้วค่ะ
ฝากหนังเป็นภาษาใต้
เพราะว่ามันไอ้นี่มันฉายทั่วโลกด้วยนะครับ
190ประเทศ
อ่าใช่
พูดเอางี้ภาษาอังกฤษเป็นสำเนียงใต้
109 โอ้ ใช่ใช่แล้ววันนี้นะครับ ที่ Netflix ทีเดียวเท่านั้นครับ190ประเทศครับแลกกันให้ bye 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 ใจไปเลย
ไปได้แบบใจเลย ฝากคนตายนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขในการชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเขาชุมทองคะนองชุมโจรนะคะวันที่
อืม
21 สิงหาคมนี้นะคะบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปนะคะ 190 ประเทศทั่วโลกเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะคะ
อืม
แต่สุดยอด ในใกล้ก็ดี
อ่ะ